พนักงานจ้างเหมาของเรากำลังทำงานอยู่นะคะ ทำงานกันอย่างขมักเขม้นค่ะ เหลือหญ้าอีกไม่เยอะละ ทำงานไปก็ทะเลาะกันไป แต่ก็ยังทำงานอยู่นะคะ อ่านั่นแหละจัดการซะ เปลือกแตงกวานะคะชอบมาก เนี่ยไอ้กอนั่นแหละจัดการให้หมด มีตัวขี้ฟ้องอยู่หนึ่งตัวเอามาแล้วมาแล้ว กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวมาแล้วต้นกล้วยนะคะมาแล้วไม่ต้องรอแล้ว ไม่ง้อแล้วค่ะไม่ง้อไม่ง้อย่าแล้วเห็นกล้วยแล้วโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาไปเลย โอ้โห รู้งานค่ะ ไปสแตนบายรอละ ที่อาหาร ไป จบงานเหมาเหมานะคะ <laughs> เฮ้ยตังในไปเลย ไปดูสิต้นกล้วยมาเป็นต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็ตามกันไปเองค่ะ ไปเลยไป ไป แล้วก็ตามไปปิดงาน ไปไปเข้างาน กินข้าวกินอาหาร เอา ป่ะป่ะพอละ เดี๋ยวให้เด็กๆกลับก่อน ดูความซื่อบื้อนะคะ <laughs> โอเคไปไล่นะไล่ไก่เข้าก่อนค่ะ